แนะนำตัว
สวัสดีครับมาลัยทองนุ้ยสิบเมือง
วันนี้เจอกับใคร
นันตชัย
ไม่เคยปะทะนะ
ไม่
วันเช้าถ่ายรูปใครยาวกว่านะ
เข้าครับ
เขายาวกว่านะเราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
54
ปีนี้อายุ
18 ปีครับ
ชกมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้มวย
50 ครั้ง
3ไฟต์ชนะกี่ไฟต์ล่าสุด
ชนะ2แพ้1
ล่าสุดชกไปร้อยเท่าไหร่
แล้วปล่อยต่อยครับ 110 ครับ
ปล่อยๆแล้ววันนี้ร้อยเท่าไหร่
วันนี้113
113ไม่มีใครต่อใครนะ
ครับผม
เห็นไหมเขาเป็นมวยยังไงอนันต์ชัย
เมื่อเข่า
เข่าของเราเนี่ยประเภท
ฝีมือครับ
ฝีมือนะเข่ากับฝีมือนะมันเจอกันแล้วมันต้องแก้ด้วยวิธีการยังไง เวลาคนล็อกทำไงเวลาเราคนล็อกแก้ด้วยลูกอะไร
ขวางหน้า
ฝั่งหน้านะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
เพชรบูรณ์
ซ้อมอยู่กับพี่นุ้ย
ครับ
คลองอะไรคลองสามอ่ะฝากไว้ขับเชียร์นะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
โอเค นำตัวคนทางบ้านหน่อย
ครับสวัสดีครับผมอนันตชัยสิงห์โหดยิมหรือว่าสจิตประเสริฐครับ
วันนี้เราเจอกับมาลัยทองนะ
ครับ
ไม่เคยชก
ยังครับยังไม่
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
113ครับ
มาเกินเท่าไหร่วันเช้า
เกินจุด2ครับ
สบายสบายเลยไปซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมที่ค่ายสจิตประเสริฐครับ
ที่จังหวัด
อุบลราชธานีครับ
อุบลมาไกลนะเราซ้อมมากี่วันรอบนี้
ประมาณ20วันครับ
เราประเภทยังไงมวยเข่าหรือฝีมือหรือว่ายังไง
ก็มวยเข่าครับ
มวยเข่านะ สะเดาทองนี่น่าจะฝีมือ
ครับก็ครบ
เห็นในคลิปกันเลยนะ
ครับ
ว่าเช้าถ่ายรูปเป็นไงใครยาวกว่า
ก็ลอยกว่าเขานิดๆครับ
นิดๆนะก็อาศัยความร้อยนะถ้าจะกินเขาได้นะ
ครับ
เวทนี้เราชกกี่ครั้งแล้ว
ก็ หลังๆก็ชก113ตลอด
ต้องคุมไหมเวทนี้
ก็คุมนิดหน่อยครับ
กิโลนะ 4-5
ประมาณ 3-4 โล4 โล
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเราชกมวยมาตอนนี้เท่าเกินร้อยไหม
ก็ประมาณนะครับ
ประมาณนั้น3ไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ชนะไปเดียวครับ
ชนะไฟต์เดียวล่าสุดชนะใครหรือแพ้
ล่าสุดแพ้เพชรเดินดงที่นี่ครับ
ที่นี่ใช่ไหมอ๋อวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ก็113ครับ
วันนี้ก็113สบายสบายเวทนี้ถือว่าเต็มเวทแล้วนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับ อุบลราชธานีครับ
ฝากเป็นขับเชียร์อุบลวันนี้
ครับก็ฝากพี่น้องแฟนคลับ FC นะครับฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้อนันตชัยสวัสดิ์ประเสริฐหรือว่าสิงห์โหดยิมนะครับวันนี้ครับ
เต็มที่โอเคขอโชคดี